ก็ถือว่าเป็นฉบับย่อนะฮะ
ครับฉบับย่อวันนี้ เพราะแฟนๆรอมา <laughs> สลับขาจะเกี่ยวล่างตัวเขามาโกรธอ้าวแม่ เหมือนจะได้ยินเหมือนจะได้ยิน
เอาละ จิ้มหมัดออกไม่ออกก็บ่ได้ ก็โอ้โหสับศอกครับอ้าวสับคืน
ไปยั่วเลยครับ
ดู แข่งมา
แม่จะสลับอัดได้หมัดโดนแข้งซะก่อนกระว่าคุณ
แม่ นี่ทางด้านของฝั่งแดงก็ เด็กเฮียตีแหละสรศักดิ์
อาศัยจังหวะที่เร็วกว่านะครับ
ดูครับขวางหน้าครับ ขวางหน้ายอดธงชัย แข่งมาโอ้ยแข่งคืนครับสับศอก กลับมาดูชนนี้กลับคล้องได้ครับยอดธงชัยตีได้ไหม คุณหลวงโหนมาเสียบจึกไปทีนึง กลับมาชมยกสามนะครับ โอ้โหแข้งขวาแม่
สภาพร่างกายกลับคืนสู่สภาพเดิมหรือยังเอ่ย
โอ้โห
โอ้ยหมัดตรงๆศอกตามโอ
หมัดมาโอ้ศอกแม่ ครั้บ
ยชวัดเฉวียง
ยอดธงชัยเสียบ ตีได้ไหมครับดันเข้าเชือก แม
โอ้โห
่
แต่ด้านคุณหลวง โดนหมัดโดนศอก
ดูครับ
พอคล้องใน
ต้องระวังในขณะเดียวกันที่คุณหลวงนี่เข่า แข้งมา
จังหวะดีครับอันนี้ มาแบบละเอียดครับคุณหลวง
โอ้โหครับดู ชุดนี้ ตีได้ไหมครับเดินเร็วครับเดินมาโอ้โหเจอแข้งของคุณหลวงสับศอกไม่โดนนะฮะ
ลึกอีกนิดเป็นเรื่องครับศอกของยอดธงชัย
กันใหม่โอ้โหสับศอกโอ้
โอ้ยโดนจนได้ครับ
โดนจนได้นะฮะ จบที่ยก
ศอกเดียวเป็นเรื่องครับ
แล้วมาจริงๆเนี่ยนี่คือศอกของ ยอดธงชัยทีเด็ด99นะ